สวัสดีเช้าวันจันทร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะคะเอ่อเอ่อเอ่อสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสแรกของปีกันแล้วเนาะนะคะก็เอ่อจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์นะคะก็ขอส่งความห่วงใยถึงเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านและครอบครัวรวมทั้งซัพพลายเออร์ลูกค้าและคนรอบข้างจะปลอดภัยดีเนาะนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายนะเชื่อแน่ว่าทุกท่านได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยขอให้พวกเราเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันและเราจะเดินหน้าฝ่าสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะเอาละค่ะเราเข้ามาสู่อ่าบินอ่า Business Booster Series ในเช้าวันจันทร์นี้กันนะคะเมื่อสักครู่พี่ปิงให้คีย์ ดับเบิลยู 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 เข้ามานะคะวันนาเนาะนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเพราะว่าอันที่จริงอันนี้เนี่ยพี่เจงแบ่งปันใน Growth Club เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแต่คิดว่ามีหลายท่านน่าจะเป็นประโยชน์และได้แรงบันดาลใจที่ดีนะคะจากการมาแบ่งปันใน Townhall เพราะว่า audience เท่าที่ดูแล้วมีซ้ำกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็มีคนที่ไม่ได้เข้าใน Growth Club และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะวันนี้ค่ะเราจะมาถอดรหัสความสำเร็จของแบรนด์นี้กันแบรนด์ที่ขึ้นขึ้นต้นด้วย W เหมือนกันนะคะไหนคีย์ W W W เข้ามาใน chat box ถ้าใครรู้จักแบรนด์ Warrix ค่ะใครรู้จักแบรนด์ Warrix คีย์ W เข้ามาใน chat box เลยนะคะโอเคเยี่ยมเลยค่ะแล้วเรามาถอดรหัสความสำเร็จนี้กันไปที่สไลด์แรกค่ะพี่ปิง เนาะนะคะ Warrix เป็นใครนะคะ W ที่คีย์เข้ามาอันนี้ไม่ใช่วันนาแล้วนะคะแต่เป็น Warrix Warrix ค่ะเป็นแบรนด์กีฬาเสื้อผ้ากีฬาจากประเทศไทยเป็นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละค่ะนะคะได้รับความนิยมแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วในวงการกีฬาไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นแต่โด่งดังถึงต่างประเทศนะคะประเทศต่างๆในทวีปเอเชียและอื่นๆก็รู้จักแบรนด์ Warrix เป็นอย่างดีว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่มีคุณภาพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเจ้าของนี้ค่ะเจ้าของคือเอ่อเจ้าของแบรนด์ Warrix นะคะ คุณวิสันนะคุณวิสันบอกว่าเริ่มต้นค่ะเป็นคนชอบเตะฟุตบอลมากๆแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่อยากจะฝากพวกเราธุรกิจของเสื้อกีฬาแบรนด์ Warrix เกิดมาจาก pain point ที่คุณวิสันบอกว่าในตลาดเนี่ยมันมี pain point อยู่คือตัวเองเป็นคนชอบเตะบอลแต่เสื้อกีฬาในตลาดตอนนี้ไม่ค่อยมีแบรนด์ที่มันใส่แล้วมันถูกใจอะค่ะหมายความว่าใส่แล้วมันร้อนมันอับมันชื้นมันกลิ่นเหม็นใดๆก็ตามนี่คือ pain point และเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ สามพัน ล้านในวันนี้ค่ะและแบรนด์ Warrix ใช้เวลาในการสร้างตัวเพียง สิบ ปีเท่านั้นวันนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วและมีมูลค่าการขายสูงถึง สามพัน ล้านไหนใครคิดว่ายอดเยี่ยมคุณกี่ สามพัน เข้ามาใน chat box รัวๆเนี่ยฮะ สามพัน เข้ามารัวๆใน chat box แล้วไปต่อที่หน้าถัดไปกับพี่ปิงสิบ ปีสร้างตลาดสร้างมูลค่า สามพัน ยอดเยี่ยมมากๆเลยวันนี้เรามาถอดรหัสความสำเร็จเขากันค่ะเนาะ Warrix ค่ะเปิดตัวมา สิบ ปีเท่านั้นเองนะคะเปิดตัวตั้งแต่ปี ส องพันสิบสาม ค่ะ เติบโตอย่างรวดเร็วในวงการกีฬา เริ่มต้นจากวงการกีฬาก่อน แต่ตอนนี้ก็แตกขยายลายไปเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักกีฬา และใครในที่นี้มั่งคะที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาแต่ก็ใส่เสื้อ Warrix ใส่เสื้อยี่ห้อ Warrix เหมือนกัน เพราะรู้สึกว่ามันใส่สบาย คีย์เลขแปดเข้ามาใน chat box เลยนะคะ ใครรู้จักแบรนด์ Warrix ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคอกีฬาและคอฟุตบอลก็ตาม เห็นไหมคะ ยอดเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง แบรนด์ Warrix นะคะ ถือเป็นแบรนด์ตัวอย่างที่เติบโตรวดเร็วประสบความสำเร็จจากการสร้างผลิตภัณฑ์เริ่มต้นแบบนี้ก่อนค่ะ คุณจะติดตลาดได้ต้องเริ่มจากสินค้าที่มีคุณภาพดีก่อน และสินค้าที่มีคุณภาพดีเริ่มจาก pain point ค่ะ เราเห็น pain point อะไรในผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ซึ่งคุณวิสันบอกว่าง่ายๆเลยใส่เสื้อกีฬาเหงื่อออกเยอะเสื้อเหม็นตัวเหม็น แต่ทำยังไงถึงจะทำเสื้อที่ใส่แล้วใส่สบายระบายเหงื่อเร็ว และตัวไม่เหม็น เสื้อไม่เหม็นแบบนี้ ถ้าเราสามารถทำเสื้อผ้าออกมาแบบนี้ได้ แล้วในราคาที่จับต้องได้ เชื่อแน่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ติดตลาดอย่างแน่นอน นั่นเลยค่ะ คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ สิบ ปี สามพัน ล้านในวันนี้ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิง มาดูกันค่ะ หน้าตาเป็นยังไงนี่ค่ะ ท่านนี้คือคุณวิสันนะคะ Warrix ก่อตั้งในปี สองพันสิบสาม โดยคุณวิสันค่ะ จริงๆ อย่างที่บอกนะ เริ่มต้นง่ายๆเลย คุณรักอะไร คุณชอบอะไร คุณมี passion กับอะไร คุณจงทำเรื่องนั้นให้เก่งนะในตลาดมี passion มีแบรนด์เยอะแยะมากมายตั้งเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แต่แบรนด์เหล่านั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์เขา นี่แหละค่ะ เริ่มจาก passion ของตัวเองและ pain point หา pain point ให้เจอ มีเป้าหมายที่จะสร้างแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาคุณภาพสูงที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดกีฬาโลก โดยเน้นคุณภาพที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในสนามกีฬา ด้วยวัสดุที่มีเทคโนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่คือ Cool Tech และ Anti Odor มี สอง เรื่องเลยค่ะ อันที่ หนึ่งทำยังไงใส่แล้วเย็น อันที่ สอง ใส่แล้วไม่เหม็นนะคะ เพราะถ้าเกิดมีเสื้อที่ใส่แล้วเย็นใส่แล้วไม่เหม็นในขณะเล่นกีฬาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเป็นเมืองร้อน ถ้าเราตอบโจทย์ สอง ข้อนี้ได้ เชื่อแน่ว่าก็จะตอบโจทย์สินค้าของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิงนะคะ สองสาม ปีแรกค่ะ Warrix ก็ทำตลาดแบบทั่วไปผลิตสินค้าดีๆออกมา แล้วก็เริ่มทดลองตลาดเนาะนะคะ แล้วก็คุณวิสันก็เริ่มอย่างนี้ค่ะ เริ่มทำตลาดโดยการบุกหาพันธมิตรร่วมกับสโมสรฟุตบอลในจังหวัดต่างๆทำยังไงนะ ถึงจะแข่งกับแบรนด์ใหญ่ๆ ในตลาดที่มีอยู่หลายแบรนด์เป็นหลายสิบแบรนด์มากที่อยู่ในตลาดแล้ว Warrix จะแจ้งเกิดได้อย่างไร Brand Awareness ค่ะ คุณวิสันบอกว่าธุรกิจสินค้าดีอย่างเดียวไม่พอต้องสร้าง Brand Awareness ให้เป็นที่จดจำ เริ่มจากแบบนี้ค่ะ คุณวิสันก็เริ่มเป็นพันธมิตรนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์นะคะกับสโมสรสโมสรฟุตบอลต่างๆ ในจังหวัดต่างๆเนาะนะคะ ก็เริ่มเป็นที่จดจำเป็นที่รู้จัก เพราะว่าอะไรคะ การเป็นสปอนเซอร์ การซื้อลิขสิทธิ์ของสโมสรฟุตบอลในต่างจังหวัด เหมือนเหมือนใช้กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองอะค่ะ อาจจะไม่แพงมากแล้วค่อยๆสะสมเพาะบ่มให้คนรู้จักแบรนด์เรามากขึ้น คุณวิสันก็ใช้กลยุทธ์นั้นนะคะในช่วง สองสาม ปีแรก เข้าสู่ประมาณปีที่สี่ค่ะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิงเอาไปไหนแล้ว ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนจริงๆของแบรนด์ Warrix อ่าขอโทษค่ะ กลับไปอีกสไลด์หนึ่งค่ะ ขึ้นหน้าค่ะ อ่ะโอเค นี่คือจุดเปลี่ยนของแบรนด์ Warrix ค่ะ สองสาม ปีแรกเป็นพันธมิตรนะคะ ซื้อลิขสิทธิ์นะ partner กับสโมสรฟุตบอลในจังหวัดต่างๆทำให้เป็นที่รู้จักในจังหวัดต่างๆนะคะทั่วประเทศก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็เป็นการทำให้มั่นใจนะคะ เพราะคุณวิสันเริ่มเห็นตัวเลขว่าเอ้ยมันเริ่มดีขึ้นในตามหัวเมืองจังหวัดต่างๆ เพราะว่าคนเริ่มรู้จักแล้วก็มี brand awareness ในแบรนด์เรามากขึ้น แต่นี่คือจุดเปลี่ยนค่ะ เมื่อ Warrix ได้โลโก้นะทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเข้ามาประดับบนเสื้อนะฮะซื้อลิขสิทธิ์ค่ะ ตอนนั้นยอดขายไม่กี่ร้อยล้านเองนะคะ ประมาณสองไม่ไม่ถึงร้อยล้านเนาะนะคะ แต่คุณวิสันบอกว่าการสร้าง critical mass ให้คนรู้จักและเป็น brand awareness ในวงกว้างจำเป็นต้องลงทุนและนี่คือ moment ที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ได้เปิดให้ประมูลการเป็น partner ในทุกๆปีเนาะแต่เมื่อ Warrix เปิดดำเนินการมาได้ประมาณสัก สามสี่ ปีค่ะ คุณวิสันบอกว่าเนี่ยคือกลยุทธ์ความสำเร็จของเรายอมทุ่มหมดหน้าตักนะคะ ใช้เงิน สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ สี่ ปี โดยที่ต้องชำระให้กับทีมชาติไทยเนี่ยปีละ หนึ่งร้อย ล้าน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  สี่ร้อย ล้านบาท กับยอดขายของตัวเองตอนนั้นประมาณสักร้อยกว่าล้านบาทนะคะ แต่เขาคิดว่าอันนี้คือกลยุทธ์ที่ใช่นะคะแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิง เรามาถอดรหัสกลยุทธ์ทางการตลาดกันไม่ใช่ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะน่าสีเหลืองค่ะถัดไปอ่ะโอเค เรามาถอดรหัสกลยุทธ์ความสำเร็จของแบรนด์ Warrix กันนะคะ จุดเปลี่ยนจริงๆของ Warrix ก็คือการที่เข้าไปถือลิขสิทธิ์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย เป็นผู้สนับสนุนหลักและเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ ปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท สี่ ปีต่อเนื่องกัน ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโค้งที่สอง ก็คือเป็นช่วงที่จะต้องต่อแล้วมีการประมูลลิขสิทธิ์กันใหม่แล้วก็เข้าสู่เวฟที่สองกันแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะ สามสี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมาแบรนด์ Warrix ติดตลาดมากๆ สินค้าดี สอง สร้าง brand awareness และเข้าช่องทางที่ถูกต้อง เดี๋ยวไปดูต่อกันนะคะ เป็นพันธมิตรกับฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ ซึ่งถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในตลาดกีฬาทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่นักกีฬาของเราไปเตะต่างประเทศโลโก้ Warrix ก็ติดอยู่บนอกด้วยเช่นกันนะคะและการที่ Warrix ได้รับลิขสิทธิ์การออกแบบและผลิตเสื้อของทีมชาติไทยทำให้แบรนด์เป็นยังไงคะ น่าเชื่อถือค่ะทำให้ติดตลาดและเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วแพร่หลายในวงการกีฬาคนใส่คนเล่นกีฬาฟุตบอลทุกคนต้องรู้จักแบรนด์ Warrix นะคะอ่ะรวมทั้งนะก็ทำตลาดขยายไปยังแฟนบอลในกลุ่มอื่นๆด้วยสไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิงเนาะข้อดีค่ะ เรามาถอดรหัสกันก่อนทำไมคุณวิสันจึงยอมทุ่มเงินสูงถึง สี่ร้อย ล้านนะคะ ปีละ หนึ่งร้อย ล้าน เพราะเชื่อว่านี่คือกลยุทธ์ที่ถูกต้องการที่เรา partner มีมีพันธมิตร และการ collaborate กับแบรนด์ที่ใช่นะฮะการที่ Warrix เป็นแบรนด์ของประเทศไทย เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยสอดคล้องกับค่านิยมไทยเขาก็ไปในโลโก้ของนี่คือแบรนด์ของคนไทย สนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยแบบนี้เป็นต้น เป็นการสนับสนุนทีมชาติไทยสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ใช้สินค้าและแฟนกีฬา จึงทำให้ Warrix ได้รับการได้รับเอ่อเอ่อการตอบรับอย่างรวดเร็วในท้องตลาดไหนใครคิดว่ายอดเยี่ยมมากคุณคีย์เลขเก้าเข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลขเก้าเข้ามาใน chat box เลยค่ะ แต่นะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะอยู่ดีจะมาใช้เงินแบบไม่ลืมหูลืมตาก็ไม่ได้เพราะมันใช้เงินเยอะ แต่คุณต้องหาให้เจอว่า where to play how to win เอาใหม่นะคะ where to play how to win ค่ะ where to play ของเขาคือเสื้อกีฬานะ โดยที่ความสำคัญก็คือเทคโนโลยีที่ใส่สบายระบายอากาศและไม่มีกลิ่น how to win เขาเชื่อว่าการสร้าง brand awareness ในระดับ critical mass โดยการที่เป็น partner และรับลิขสิทธิ์ของฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า นี่คือเขาเลือกสนามที่จะแข่งแล้วอย่างชัดเจนนะไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ ถึงจะแพงไม่เป็นไร แต่เราต้องเห็นระยะยาวและ long term สุดท้ายค่ะ มันเริ่มจากตรงนี้ก่อน ถ้าคุณจะมีผลิตภัณฑ์ที่ติดตลาดได้ใช้เงินการตลาดไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าไม่ได้เริ่มจาก offering ที่ดี product proposition ที่ดี มันจะไม่ไปได้ในระยะยาวนะครับ Warrix ค่ะ เริ่มต้นเลยให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีในการผลิตเสื้อผ้ากีฬา ใช้วัสดุที่มีคุณภาพระบายอากาศดีค่ะ ระบายความชื้นรวมถึงเทคโนโลยี Cool Tech ทำให้ใส่แล้วรู้สึกเย็นสบายในขณะออกกำลังกายเนาะแล้วก็ป้องกันกลิ่นเหงื่อลดลดกลิ่นอับชื้นจากกลิ่นเหงื่อ ซึ่งเป็นจุดขายที่สำคัญที่ทำให้ Warrix แตกต่างจากแบรนด์อื่นในตลาดเนาะนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ โอเค นอกจากนั้นนะคะ สินค้าดีแล้ว brand awareness ดีแล้ว ถ้าคนรู้จักแล้วจะไปซื้อที่ไหนล่ะ ทุกอย่างต้องมีการเตรียมพร้อม คุณต้อง connect the dot ให้ชัดเจนเนาะ สร้างสินค้าให้ดี สร้าง brand awareness ในระดับ critical mass ให้คนรู้จักเนาะ อันที่ สาม ค่ะ ถ้าคนอยากจะซื้อต้องได้ซื้อ คนอยากจะใส่ต้องได้ใส่ ดังนั้นช่องทางการจัดจำหน่ายสำคัญมากๆนะก็ใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่ขยายตลาดไปที่ไปที่ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะ ออนไลน์ ออฟไลน์นะคะเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายนะ โดยเฉพาะเอ่อเอ่อเอ่อ shop ที่เป็น flagship store ของ Warrix อยู่ตรงสวนหลวงสแควร์เป็นตึกแถวทั้งหมด สิบเจ็ด ห้องค่ะ คือซื้อทั้งเวิร์กเลยนะคะ เป็นพื้นที่ทั้งเวิร์กในสวนหลวงสแควร์แล้วสร้างขึ้นมาเป็น flagship store ให้คนได้เข้ามาเห็นแล้วได้มีความภาคภูมิใจกับแบรนด์มาเลือกซื้อของเยอะแยะมากมายเนาะนะคะ นอกจากนั้นก็มีร้านในห้างนะต่างๆ เพื่อขยาย accessibility ให้คนเข้าถึงได้ง่าย Shopee Lazada TikTok ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ปูพรมเข้าไปค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เมื่อลูกค้าอยากซื้อเขาต้องซื้อง่ายค่ะเพราะนั้นเข้าถึงลูกค้าง่ายรวมถึงการจัดจำหน่ายผ่านร้านค้าต่างๆ ผ่านร้านค้าปลีกผ่าน modern trade ทุก trade ต่างๆนะวางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านกีฬาค่ะ ขายผ่านโซเชียลมีเดียตัวเองก็มีแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่แข็งแรงมาก ทั้ง Lazada Shopee ซึ่งช่วยให้ Warrix เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ หน้าถัดไปนะคะ โอเค นอกจากนั้นเนาะนะคะ เมื่อเห็นแล้วว่าความสำเร็จเกิดจากการสร้างแบรนด์ awareness มีสินค้าที่ดีและมั่นใจในสินค้าของตัวเองแหละนะคะ เป็นพันธมิตรกับทีมชาติไทยสร้างแบรนด์ awareness ไม่หยุดแค่นั้นค่ะ ร่วมมือกับพันธมิตรนะคะ แล้วก็เปิดตัวสินค้าสู่ตลาดต่างประเทศ Bring Thailand to the world ค่ะ Bring Thai's brand to the world เพราะฉะนั้นก็ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อขยายตลาดค่ะ โดยเฉพาะการทำลิขสิทธิ์เสื้อกีฬาทีมฟุตบอลกับกีฬานานาชาติต่างๆนะคะเช่น ฟุตบอลในลีกไทยหรือว่าขยายไปยังประเทศอาเซียน อันนี้คือทีมชาติฟุตบอลพม่านะคะก็ร่วมมือกับ Warrix พม่าร่วม Warrix ร่วมมือกับทีมชาติในประเทศต่างๆ แล้วก็ถือลิขสิทธิ์ด้วยเช่นกันทำให้เป็นที่รู้จักในตลาดโลกนอกเหนือจากตลาดในประเทศไทยนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะนะไหนใครคิดว่ากลยุทธ์ของ Warrix ยอดเยี่ยมคีย์เลขแปดเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะคีย์เลขแปดเข้ามารัวใน chat box ค่ะยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ ยังไม่หยุดแค่นั้นคุณวิสันมองตลาดต่อไปอีกนะตอนนี้เราสินค้าเราเริ่มติดตลาดแล้วทำการตลาดแบบนี้เริ่มขยายไปสู่ต่างประเทศ แต่ว่ากีฬาลูกค้าหลักๆของเราก็ยังคงเป็นคอกีฬาอยู่นะคอกีฬาคอเสื้อฟุตบอลทำยังไงถึงจะขยายตลาดได้ตลาดนี้จะ expand ได้อย่างไร ต้องขยายไปยังกลุ่มคนที่ไม่ใช่คอกีฬาด้วย เพราะมีคนอีกมากมายที่ไม่ได้เป็นคอกีฬาไม่ได้เป็นคอฟุตบอลแต่สามารถสวมใส่เสื้อ Warrix ได้มันก็ขยายลายนะ ปัจจุบัน Warrix มียอดขายรวม สามพัน ล้านบาท ถือเป็นหนึ่งแบรนด์เสื้อกีฬาชั้นนำในประเทศไทย ที่ขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ นอกจากนั้นนะคะสไลด์ถัดไปกับพี่ปิง สไลด์ถัดไปอ่านอกจากนั้นนะคะก็เริ่มขยายตลาดสินค้านะไปยังกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ค่ะอ่าเพราะรู้ว่าตลาดนี้มันก็จะขยายตลาดได้เยอะเห็นไหมคะแบรนด์ Warrix แต่ว่าผลิตเสื้อออกมาเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้ทุกวันเป็น everyday use เพื่อรองรับกลุ่มผู้บริโภคที่ไม่เพียงแต่สนใจกีฬาหรือออกกำลังกายเท่านั้น แต่ใส่ได้ในทุกๆวันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องถือลิขสิทธิ์นะคะกับทีมเสื้อเอ่อทีมเอ่อฟุตบอลนะคะทั้งเอ่อเสื้อเชียร์จุฬานะคะสไลด์ถัดไปค่ะ เสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์ด้วยเช่นกันสไลด์ถัดไปค่ะ โอเค นอกจากนั้นนะ สินค้าไลฟ์สไตล์ที่ว่านี่เลยค่ะ กลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์กำลังขยายกันอย่างเมามัน และเป็นสินค้าที่ high margin มาก ๆ ค่ะ ออก segment ใหม่ค่ะ เป็นเสื้อเสื้อผ้าที่เรียกว่าแฟชั่นกีฬาหรือ athleisure คือ athlete กับ leisure มารวมกันเป็น athleisure นะคะเป็นแนวกีฬาแนว sport sport แต่ใส่สบายใส่ได้ทุกๆวันนะคะแต่งตัวที่สามารถใส่ได้ทั้งในกิจกรรมกีฬาและเสื้อผ้าประจำวันเน้นความสะดวกสบายและการออกแบบที่ทันสมัยนะเสื้อผ้าก็มีทั้งหลาย range เลยสำหรับ คนที่เหมาะกับการเดินทางใส่สะดวกสบายนะคะ หรือแม้กระทั่งรูปทางขวาก็ตาม ก็ออกคอลเลกชันใหม่เป็น lifestyle wear นะคะ มีกางเกงยีนยี่ห้อ Warrix แล้วขายไม่ได้ถูกด้วยนะคะ ขายมีมูลค่าค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะแบรนด์ติดตลาดแล้วนะคะ แล้วก็ใช้นนทนนท์เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้น สไลด์ถัดไปกับพี่ปิง โอเคนะคะนอกจากนั้นก็ขยายไปทุกกลุ่มค่ะ กลุ่มที่เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ก็คืออย่างเช่นกลุ่มผู้หญิงหรือกลุ่มครอบครัวก็ทำให้มันแลดูมีความทันสมัยขึ้น ไม่ว่าจะเข้าไปร่วมเป็นเป็นเสื้อทีมเสื้อ ฟุตบอลกีฬาต่างๆเนาะนะคะ แล้วก็ออกคอลเลกชันที่มันใส่ได้ทุกวันและเหมาะกับผู้หญิงมากขึ้น เป็นแบบ sporty แต่ผู้หญิงใส่ได้แบบนี้นะคะเเป็นชุดกีฬาดีไซน์สวยงามใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะนะคะ สไลด์ถัดไปกับพี่ปิง สรุปนะคะสรุปเลย ปัจจัยความสำเร็จเรามาถอดรหัสความสำเร็จของ Warrix แบรนด์สิบ ปีเท่านั้นมีมูลค่า สามพัน ล้าน และอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคิดว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ยอดเยี่ยม อันที่หนึ่งค่ะ คุณจะทำสิ่งไหนก็ตามเริ่มจากสินค้าที่ดีก่อน นวัตกรรมเส้นด้ายนะคะที่สวมใส่สบายดูนะคะว่าปัจจุบันปัจจุบันในตลาดมี pain point อะไรบ้างนะคะ นั่นแปลว่าสินค้าเขาดีแล้ว อันที่สองค่ะ ต้องทำให้แบรนด์ awareness ดีด้วย สร้างการรับรู้อย่างรวดเร็วผ่านพันธมิตร เช่นการรับลิขสิทธิ์ เสื้อผ้าฟุตบอลทีมชาติไทย สร้างแบรนด์ awareness ในระดับ critical mass อันที่สามค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายเนาะนะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายและเข้าถึงง่าย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะคะเอ่อ outlet ต่างๆ ที่ตอบสนองความต้องการผู้บริโภคไปถึงไหนก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ นอกเหนือจากจับกีฬาและยึดมั่นฐานกีฬาอย่างเข้มแข็งมั่นคงแล้ว ขยายไลน์สินค้าไปสู่สินค้าไลฟ์สไตล์ค่ะ เพื่อขยายฐานลูกค้าให้เติบโตขึ้นนะคะ สินค้าดีแบรนด์ awareness ดี จัดจำหน่ายดี และขยายฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่อง นั่นคือปัจจัยความสำเร็จที่ทำให้แบรนด์ Warrix ใช้เวลาเพียง สิบ ปีเท่านั้นสร้างยอดขายถึง สามพัน ล้านบาท หวังว่าวันนี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับพวกเรานะคะ เอส เอ็ม อี นะคะผู้ที่เป็นโครงร่างนะคะ เป็นกระดูกสันหลังนะคะ เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้พวกเราได้นำปรับไปปรับใช้กัน ไหนใครคิดว่า Warrix วันนี้ยอดเยี่ยมคุณคี ดับเบิลยู เอ เข้ามาค่ะ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ นะคะ คีเข้ามาก่อนในระหว่างที่พี่เจงขอจิบน้ำนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปที่สไลด์ถัดไปกับพี่ปิงอ่า ดับเบิลยู เอ ก็ไม่รู้จะเป็น Warrix หรือจะเป็นวันนานนะคะ ด้วยค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ พยายามจะแกะคอนเทนต์ข้อมูลดีๆ เพื่อมาสร้างคุณค่าให้กับพวกเรานะคะ สมาชิกของ บี เอ็น ไอ ทุกๆสัปดาห์นะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เรากำลังมองหาผู้นำนะคะ เรากำลังมองหาผู้นำเพื่อสร้างกลุ่มของ บี เอ็น ไอ ในนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และอุบลราชธานีค่ะ ถ้าท่านใดมี connection หรือคิดว่าอยากจะสร้างสรรค์สังคมดีๆ เหล่านี้ให้เกิดขึ้นใน สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และอุบลราชธานีทักเข้ามาที่พี่เจงได้เลยนะคะ หรือพี่ปิงก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามและมาส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่จันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ